เดียวกันจะได้คุยรู้เรื่อง
เจริญพรครับ
โชคอะไร เจริญพรน้ำมันของฉัน วันนี้มาแปลก ใครเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
โอ้เป็นฤาษีเหนือเหรอ
นึกจะพูดอะไรก็พูดไม่มีอะไร
พูดเป็นภาษาเหนือเลยทั้งนั้นน่ะ โอ้โห นั่งอยู่นานยังเนี่ยครับ
โอ้ยเป็นพันๆปีแล้ว
โอ้โหเป็นพันๆปีแล้วเหรอ ตั้งแต่ปีอะไรเนี่ย
ปีโป้อะไร
นี่โอ้โหสมัยตาไปกระพริบเลยโกรธอะไรผมเหรอ
ไม่ได้โกดอันนี้มันเป็นตาทิพย์
ตาทิพย์ ตาทิพย์เป็นใครอ่ะ
ผัวอีแมน มันไม่ใช่ตาทิพย์ยังไงคือนั่งสมาธิแล้วได้มาตาวิเศษ
อ๋อตาวิเศษ
ตาวิเศษ
มาจากไหนอ่ะ
อ่างทอง ว่าแล้วมึงต้องมาแน่ มึงที่ตลกจริงๆเลย
โอ้โหแล้วอยากทำยังไงถึงได้มานะครับ
ก็นั่งสมาธิแล้วก็ได้
อ๋อนั่งสมาธิแสดงว่าตาจริงๆที่มองเห็นทั่วไปก็มี
มีแต่เม
ไหนลืมตาให้ดูหน่อยครับ
อะไรนะ
ลืมตา
อย่าไปลืมตา
ทำไมอ่ะ
เนรคุณ ยายมึงเสียใจนะเนี่ย
ไม่ใช่หลานนี่นะคุณไปลืมตาอย่างนั้น
แล้วทำไงล่ะ
ผมหมายถึงว่าให้เอาปิดตาทิพย์ไปก่อนแล้วเปิดตาจริงอะคุย
อ๋อ ได้
ครับ
ดู
และ โอ้มีสี่ตาเลย
มีสี่ตา
ทำไมมีสี่ตา
ยายเจ้าชู้
ให้คาถาเข้าไปอะสิเราอะ
ไม่รู้
ยายเจ้าชู้นะดูเลย
ลงไหนน่ะ
ไอ้นี่หลวงตาครับคือผมขอปรึกษาหน่อยนะฮะคือว่าน้องผมเนี่ยมันออกลูกกลางป่าแล้วมันก็สลบไปพอมันฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันก็จำอะไรไม่ค่อยได้ผมก็เลยพามันเดินมามันเจอหลวงตาหลวงตาพอจะมีน้ำมูกน้ำมนต์พรมให้มันบ้างไหมฮะ
ไอ้น้ำมนต์นะตาพอมีแต่น้ำมูกตาไม่ได้เป็นหวัดนะแต่ อาจจะแย่ทั้งไง
มันไม่ใช่เรื่องขำนั่นนี่ครับหลวงตา
กันล้อเล่น
มันช่วยได้บ้างไหมเล่า
ได้สิ
เคยช่วยใครหรือเปล่า
โอ้โหเป็นล้านล้านเป็นละร้อยคน
จริงหรือเปล่า
มาหาตา
เมื่อกี้เป็นล้านลดเหลือมาร้อยแล้ว
ออกนั้นไอ้ร้อยนะคือเศษ1/4แต่ไอ้ล้านนะคือนับรวม
โอ้โห
มาหาที่ทำเนี่ย
จริงอ่ะ
เป็นอัมพฤกษ์
จริงเอามาพึ่ง
เดินไม่ได้ ชื่ออีจิม
จิมอะ
อีจิม
จิม
อีจิม
อ๋อ
อีจิมนะเดินไม่ได้
เหรอ
เป็นอัมพฤกษ์กลับบนทุกวันเลยอยากตายอยากตาย
ครับ
ลูกมันก็มาบอกตาเดี๋ยวบอกแม่เป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้บนอยากตายอยากตาย
ครับ
ลูกมันก็พาอีจิมมาหาตาเลยพอเจอตาเท่านั้นแหละ
หาย
ตายสมใจ สุดยอดเลยเนี่ย
ว่าเหมือนได้เห็นแล้วโอ้คือสบายใจแล้วเขาก็ปล่อยไป
ประมาณนั้น
โอ้ถ้าเกิดรักษาให้มันรักษานาน อย่างอื่นไม่มีเลยเหรอที่แบบว่าที่ไม่ใช่เนี่ยงูกัดงูเกิดเลยเคยรักษาไหมเนี่ย
ถ้าเองขอมาตาก็จัดให้ อีหวง
โอ้โหกินอีหวง
อีหวงผัวเมียไอ้ไปอ่ะ
อ๋อ
โดนงูกัดมาหาตาตาก็ให้นอนเลยเอาน้ำมันทาขา
ครับ
เอากากมะพร้าวโปะงูกัดเนี่ย
ครับ
ตาเนี่ยเอากากมะพร้าวโปะน้ำมันทาไม่เกิน3 ชั่วโมง
หายเหรอ
ตาย
ทำไมตายซะแล้ว
มันโดนกัดที่คอกูไปพันขา
โอ้ยน่าจะสกัดเอาไว้ก่อน
พอแล้วมั้ง ไปตามน้องมา
เอ้า
เร็วๆ
โอ้โหอีเพียงไปไหนอะอีเพียง
หาลูกไง
เดินไวขึ้นไป
ลูกใช่ไหมลูกจ๋า ลูกแม่
เนี่ยมัดจุกด้วย
ลูกแม่โอ้ ลูกจ๋าต้องร้องนะแม่อยู่นี่นะ
ไปบ้ากับเขา
เขาเรียกกูลูกอ่ะ
ผมขาวนานยังเนี่ย
นานแล้ว
ไปทำอะไรผมขาว
ทวายไลท์
เขามีแต่ไฮไลท์
ไม่นาน
ลูกจ๋า
ท่องตามนะไอ้เขาว่ามันต้องหลอกล่อคนเรา
หลอกล่อยังไง
ก็มันคนบ้ามันจะได้เชื่อฟังเราเล่นกับมันหน่อย
ครับ
แต่แดแดม
จ้ะ
แต่แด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 ม แต่แดแดม แต่แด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 ม แต่แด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  เอาน้องมึงออกไป
เอาจะรักษาก่อน
รักษากูก่อนตอนเนี้ย
เปลี่ยนข้างไหนหลวงตา
ไม่ทันแล้วลูก
เป่าเลยเป่าให้ยุบเลย
ฮะ
เป่าให้ยุบเลย
เป่าอะไร
อันนี้เจกระถาเป่าให้ยุบเลย
แล้วค่อยไปเป่าข้างหลังดีกว่า